สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้เจ๊ดวงก็ได้เอาข่าวผู้ใหญ่บ้านล่าสุดมาอัปเดตพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นก็ได้ไปเป็นแขกรับเชิญหมอลำหมายเลข 1 ปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้อง แต่งโตปาด ว่ามันหนุ่มเกาหลีพี่น้อง ไปขึ้นเวทีปฐมบันเทิงศิลป์ สุดยอดอีหลี ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ว่าตื่นเต้นสุดๆ ครั้งแรกรับเชิญหมอลำหมายเลข 1 ปฐมบันเทิงศิลป์ ว่าซั่นพี่น้อง แต่งตัวนี่สุดยอดเลย ทางเอฟซีก็เห็นแล้ว อ้าว นึกว่ามันหนุ่มเกาหลีทางใดว่าซั่น คือหล่อแท้พ่อ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บ่แผ่วเลยเพิ่นว่า ตาแพงเนาะลุคนี่ สุดยอดเลยพ่อบิ๊กเลิฟๆ ว่าซั่นพี่น้อง ทางเอฟซีนี่ โอ้ย ให้กำลังใจดีอีหลี ให้กำลังใจดีตลอด ให้กำลังใจทุกวินาที กะแม่นเอฟซีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง ทางเอฟซีเพิ่นก็ว่า คนดีไปทางใดก็มีแต่คนฮัก ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อผู้ใหญ่บ้าน ว่าซั่นว่าพี่น้อง หล่อมากค่ะ พ่อบิ๊ก ว่าซั่นว่า ลุคนี้กินใจมากค่ะ เพิ่นว่าพี่น้อง หล่อหลาย หล่อแฮงอีหลี พอได้ขึ้นเวทีเนาะ บอสเพิ่นก็โพสต์ เพิ่นก็ว่างานใหญ่มากๆ คนนับหมื่น ปิดวงปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้อง พี่น้องท่านใดได้ไปเบิ่งทางผู้ใหญ่บ้านขึ้นเวทีปฐมบันเทิงศิลป์บ่จ้า ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงก็ได้เด้อ ก็เพื่อท่านใดเพิ่นบ่ได้ไปเนาะ ก็มาเว้าในส่วนของบรรยากาศสู่พี่น้องฟังนำกันพี่น้อง ในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านเนาะ เพิ่นก็ไปเป็นแขกรับเชิญหลายต่อหลายหม่องพี่น้อง ก็มาให้กำลังใจเพิ่นกันพี่น้อง ทางเอฟซีก็ พ่อไก่หล่อมากวันนี้ บอสหล่อมากพุ้นนะ ป๊าดพี่น้อง พวงมาลัยสุดยอดเลย เป็นตาสะออนนำเพิ่นอีหลีพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง เจ๊ดวงก็เลยได้เอาบรรยากาศอยู่เทิงเวทีปฐมบันเทิงศิลป์มาฝากพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีแนวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่ เจ๊ดวงก็สิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากกดติดตามเจ๊ดวงแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า